สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องแมวก็อยู่ในป่าอีกเนาะค่ะ สิพาสุผู้สุคนผู้ใดที่แวะเข้ามาทางช่องของน้องแมวเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเห็ดตาโล้สวีเดนจ้า บ่แม่นว่าอยู่เมืองไทยก็มีเด้อค่ะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเห็ดตาโล้ชนิดนี้เนี่ยมันกินได้บ่เนาะค่ะ ลักษณะเขาก็คือเป็นคือจั่งหน่วยไข่เป็ดเนาะค่ะ พอแต่เฮาปาดหรือว่าเปิดเข้าไปข้างในเนาะจ้ะ มันจะเป็นวุ้นใสๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆเลยจ้า นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็น อันนี้เขากำลังเกิดขึ้นมาเนาะค่ะนี่ เมื่อกี้ย่างเหยียบเนาะค่ะ เห็นบ่ พอแต่เฮาเปิดหัวออกมาเนาะค่ะ ก็จะเป็นวุ้นใสๆแบบนี้เนาะค่ะ นี่ นี่แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ เนี่ย เห็ดตาโล้สวีเดนเนาะค่ะ อย่าไปเก็บมากินเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเห็นในป่าก็ได้ นี่ค่ะ เวลาเอาไม้ตีเนาะ มันสิดังป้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 งสิล่ะ หน่วยใหญ่เด้นี่ เพีย นี่จะแกะออกมา จ้า นี่มันสิเป็นวุ้นแบบนี้ นี่จ้ะ มันจะมีวุ้นคือจั่งเจลลี่หุ้มอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าข้างในฉันบ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ก็สิเป็นดำๆแบบนี้ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่นี่ แข็งๆเนาะค่ะ คล้ายๆกับไข่เอเลี่ยนนี่จ้ะ แต่ว่าเหม็นขนาดเลยเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ค่ะ หน่วยหนึ่งกำลังเกิด ช่วงนี้เห็ดตาโล้สิเกิดหลายเนาะค่ะในป่า ตัวมาเองก็อยากแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเฮาบ่ฮู้จักเห็ดชนิดใดเด้อค่ะ อย่าเอามือไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ ให้หาเศษไม้เนาะค่ะ เศษไม้แบบนี้มาจับมาแบบบายมันเบิ่ง อย่าเอามือแบบนี้ไปจับเบิ่งเขาเด้อค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาติดเชื้อพิษ แล้วก็เฮาก็เอาถุงมือเก่าเนี่ยไปเก็บเห็ดอื่นแล้วมันสิติดพิษไปนำเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้า เอามาฝากจ้า
ค่ะ อย่างนี้ก็คือตัวอย่างเนาะค่ะ พอเขาโตเต็มที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันดำๆมันก็จะพุ่งขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็กลิ่นนี่สิเหม็นคักเนาะค่ะ แมงวันอยู่ในป่านี่สิบินมาตอมมันเด้อค่ะ แต่ขี้เดียด แต่ขี้เดียดค่ะ สิมีแต่แมงวันเขียวพร้อมมาตอมนะ กลิ่นเหม็นแฮงหลายค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเขาเนาะค่ะ สูดดมกลิ่นไปมาจั่งซี้เนาะ อาจสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเกิดการประสาทหลอน เวียนหัวหน้ามืดได้นะคะ